วันนี้นะคะเปิ้ลมาที่ ulus นะคะ กลางเมืองอังคาร่าย่านเมืองเก่านี่เจอเขา อ่าเขาเรียกอะไรอะตรงนี้นะคะเป็นรายการที่เขาวิจารณ์รัฐบาล อ่ะ <laughs> ที่ตุรกีการวิจารณ์รัฐบาลนี่เขาทำ เขาทำกันเป็นทางการเลยนะคะแล้วก็ไม่โดนจับนะ เป็นมีเป็นรายการเลยนะคะ ก็มีตำรวจมายืนคุมอะไรปกติ นะคะ ที่นี่การวิจารณ์รัฐบาลทำได้ค่ะ ไม่ผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ วิพากษ์วิจารณ์เรียกร้องหรืออะไรสักอย่าง อันนี้เป็น เกี่ยวกับทหารนะคะ Şehit şehit คือคนเป็นทหารที่เสียชีวิตในในหน้าที่พวกสงครามก่อการร้ายอะไรพวกเนี้ยนะคะ วันนี้เขาก็มีการสัมภาษณ์ทีวงทีวี